สวัสดีทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ Stichting Mijn Nederlands ดิฉันกฤษณารอดนิดนะคะ มูลนิธิภาษาดัตช์ของฉันนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาในหัวข้อเรื่องinversie นะคะ ในภาษาดัตช์ inversie คืออะไรคะ inversie ก็คือผกผันนะคะ ถ้าดิฉันพูดว่า zinnen met inversie คืออะไรคะ ก็คือประโยคผกผันนั่นเองนะคะ ในภาษาดัตช์นะคะเขาก็จะไม่ได้มี แค่ประโยค mededelen นะคะ mededelen zinnen คืออะไรคะก็คือประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคบอกเล่าที่ พูดว่า gewone zinnen นะคะที่มีประธานกิริยา แล้วก็ rest van de zin คือ เรารู้ว่าการสร้างประโยคของประโยคบอกเล่าก็ต้องขึ้นประธานนะคะแล้วก็ขึ้น แล้วก็ตามมาก็กิริยา แล้วก็ส่วนที่เหลือของประโยคนะคะ แต่ในภาษาดัตช์นะคะเขามีประโยค zinnen met inversie ด้วยนะคะ วันนี้ดิฉันก็เลยเอา 10 ประโยคมาแชร์นะคะ 10 ประโยคนี้ใช้บ่อยได้ยินบ่อยนะคะ แล้วบางทีเราก็ชอบพูดผิดนะคะ แล้วก็รวมทั้งตัวดิฉันด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ก็เลยคัดมาแล้วก็ใครที่คิดว่า สื่อสารกับคนดัตช์บ่อย และไม่ค่อยมั่นใจว่าตัวเองสร้างประโยคผิดหรือถูกลองดูนะคะ ก่อนอื่นดิฉันจะต้องบอกว่าการสร้างประโยคผกผันนะคะ การสร้างประโยคผกผันเขาก็จะเริ่มจาก extra informatie extra informatie ก็คืออะไรก็คือพวกเวลาหรือสถานที่นะคะ เราจะขึ้นก่อนประโยคนั้นๆนะคะ ประโยค ที่เราจะสร้างเราจะขึ้น เวลาสถานที่ก่อน แล้วก็ตามด้วยคำกริยา แล้วก็ตามด้วยประธาน แล้วก็ส่วนที่เหลือของประโยคนะคะ เดี๋ยวส่วนท้ายดิฉันจะขึ้น เป็นภาษาดัตช์ให้ดูว่าในภาษาดัตช์เขา เรียกว่ายังไงนะคะ ดิฉันจะเริ่มประโยคแรกเลยนะคะ ส่วนมากนะคะเราจะพูดว่า อากาศดีนะคะ อากาศดีนะเราก็จะ คือทุกๆวันนะคนดัตช์ก็จะให้ความสำคัญกับการพูดเรื่องอากาศมากเลยนะคะ แต่ถ้า เราจะพูดว่าวันนี้อากาศดีนะคะแต่เราไม่ได้ ขึ้นประธานก่อน ประธานก็คือ het นะคะ het is vandaag mooi weer ใช่ไหมคะ ประโยคคือนั่นคือประโยคปกติ แต่วันนี้ดิฉันมาในประโยค inversie ถ้าเราขึ้นคำว่า vandaag ก่อน ก็คือ ประโยคนี้จะเป็นประโยคผกผันทันทีนะคะ เราก็ต้องพูดว่า vandaag is het mooi weer นะคะ เราจะพูดแบบนั้นนะ แต่เราจะไม่พูดว่า vandaag het is mooi weer เราจะไม่พูดแบบนั้นนะคะ เพราะว่า มันจะพูดไปก็ไม่ตำรวจไม่จับหรือว่า คนดัตช์ก็ฟังรู้เรื่องนะคะ แต่ว่าถ้าตาม ไวยากรณ์ของภาษาดัตช์การจัดเรียงประโยคนะคะ ให้ถูกต้องนะคะเขาก็จะพูดว่า vandaag is het mooi weer นะคะ ประโยคที่1นะคะ ประโยคที่2นะคะ ถ้าเราจะพูดว่าพรุ่งนี้ฉันไม่มีเวลา พรุ่งนี้ฉันไม่มีเวลาภาษาไทยง่ายใช่ไหมคะ แต่ภาษาดัตช์ถ้าเราขึ้นคำว่าพรุ่งนี้ก่อน เราก็ต้องพูดว่า morgen heb ik geen tijd นะคะ เราจะไม่พูดว่า morgen ik heb geen tijd ไม่ใช่นะคะ เราจะต้องพูดว่า morgen heb ik geen tijd นะคะ ประธานกับกริยาต้องสลับที่จากประโยคปกตินะคะ 3 นะคะ แล้วมันไม่ใช่ขึ้นแค่ว่า vandaag morgen หรืออะไรนะ แต่มันจะขึ้นคำว่าบางทีคำว่า misschien นะคะ misschien ก็คือ อาจจะนะคะ ถ้าภาษาไทยก็คือคำว่าอาจจะ ถ้าเราขึ้นคำว่า misschien ถ้าภาษาไทยเราบอกว่าไม่แน่ฉันอาจจะไปด้วยนะคะ เราจะพูดว่ายังไงคะ ไม่แน่ฉันอาจจะไปด้วยนะคะ เราขึ้นคำว่า misschien ก่อน เราก็จะพูดว่า misschien ga ik ook mee นะคะ แต่เราจะไม่พูดว่า misschien ik ga ook mee นะคะ หลังคำว่า misschien จะต้องเป็นคำกริยานะคะ ก็ต้องพูดว่า misschien ga ik ook mee นะคะ ไม่ยากเลยนะ แต่ขอให้เรารู้กฎเกณฑ์ของการสร้างประโยคผกผันนะคะ ถ้าเรารู้กฎเกณฑ์ว่าเราจะต้องเอาประธานก่อน หรือว่ากริยาก่อน หรืออะไรก่อนนะ ต่อไปมันจะค่อยปรับตัวให้เราสร้างประโยคถูกนะ รู้ตัวดิฉันก่อนหน้านี้ดิฉันก็พูดผิดมาตลอดนะคะ ดิฉันก็ไม่ได้สนใจว่าประธานอยู่ตรงไหน กริยาอยู่ตรงไหน ขอแค่ เขาฟังเรารู้เรื่องจบข่าวนะคะ คนดัตช์ก็พยายามฟังสุดฤทธิ์นะคะ ถึงคนไทยสร้างประโยคมาผิดเขาก็เข้าใจ ก็ต้องขอบคุณเขานะคะ ที่เราพูดผิดพูดถูกเขาก็เข้าใจนะคะ 4นะคะ ถ้าเราขึ้นคำว่า hier นะคะ ที่แปลว่าที่นี่ นั่นหมายความว่า เราก็ต้องสร้างเป็นประโยคผกผันเหมือนกันนะคะ สมมุติดิฉันบอกว่าที่นี่สวยนะ ที่นี่สวยนะคะ ดิฉันก็ต้องพูดว่า hier is het mooi นะคะ hier is คำกริยาแล้วก็ het mooi นะคะ เข้าใจตรงกันนะคะ 5 นะคะ ถ้าดิฉันบอกว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยฉันจะไป holiday นะคะ ดิฉันจะไป holiday อาทิตย์หน้า ดิฉันบอกว่า พูดเป็นประโยคผกผัน ดิฉันก็จะพูดว่า Volgende week ga ik op vakantie. Volgende week ga ik op vakantie ไม่ยากเลยนะคะ แต่ว่าดิฉัน รู้สึกว่าการสร้างประโยคผกผัน หรือประโยคที่เขาเรียกว่าประโยคบอกเล่าปกติเราจะ คนไทยจะชอบสร้างสลับที่นะคะรวมทั้งตัวดิฉันด้วยดิฉันไม่ได้เจาะจงใครนะแต่ฉันมองว่า คนที่นี่เขาให้ความสำคัญนะคะว่าการเรียงประโยคนี่เป็นประโยค gewone zinnen of zinnen met inversie เราต้องจัดเรียงให้ถูกมันจะดีสำหรับเรานะคะเวลาเรารู้ แบบนี้ดิฉันคิดว่ามันจะง่ายมากนะคะ6นะคะ ถ้าเราจะพูดว่าอีกสักพักฉันจะไปซื้อของ boodschappen นะคะอีกสักพักฉันจะไปซื้อของก็คือ boodschappen นี่คือของชำนะคะของชำที่เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตขนมปังผักเนื้อของแต่ละวันนะคะก็คือดิฉันก็จะพูดว่า straks นะคะอีกสักพักนะคะ ga ik boodschappen นะคะ straks ga ik boodschappen นะคะก็คือเดี๋ยวฉันจะไปซื้อของนะคะ สักพักฉันจะไปซื้อของนะคะ ทีนี้ คำว่า natuurlijk natuurlijk แปลว่าอะไรคะ natuurlijk ภาษาดัตช์ก็คือจริงแท้แน่นอนถูกต้องอะไรทำนองนั้นนะคะ ทีนี้ถ้าประโยคนี้มันขึ้นคำว่า natuurlijk ก่อนประโยคนี้ก็จะต้องเป็นประโยคผกผันเหมือนกันนะคะถ้าสมมติว่าเราคุยอยู่กับใครสักคนหนึ่งแล้วเราจะบอกว่าใช่ คุณถูกต้องนะคะเหมือนเขาพูดหรือเขาทำอะไร แล้วเราบอกใช่คุณถูกต้องเราก็ บอกว่า natuurlijk heb jij gelijk นะคะแต่เราจะไม่พูดว่า natuurlijk jij hebt gelijk นะคะผิดนะคะ หลัง natuurlijk เราจะต้องใส่คำกริยานะคะก็ต้องพูดว่า natuurlijk heb jij gelijk นะคะคนดัตช์ยังพูดผิดนะคะดิฉันเคยได้ยินแต่ว่าเราไม่ต้องไปตามคนผิดนะคะเมื่อเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราเรียนเราอ่านเราฝึกมามันถูกเราใช้ไปลดนะคะ8นะคะ ถ้าดิฉันบอกว่านั่นหนังสือฉันวางอยู่ตรงนั้นนะดิฉันก็ต้องพูดว่า daar ligt mijn boek นะคะ daar ligt mijn boek ก็คือหนังสือถึงฉันวางอยู่ที่นั่น แต่ถ้าสมมติว่าประโยคนี้มันขึ้นคำว่า my book นะคะ my book ก็คือ onderwerp ก็คือ ligt daar นะคะเราก็จะสลับแต่นี่คือวันนี้ก็คือเป็นประโยค inversie นะคะ9นะคะ ถ้าเราบอกว่าวันนี้เป็นวันพฤหัส ที่17วันพฤหัสที่17พฤศจิกายนเราจะพูดว่ายังไงคะการเรียงประโยคของ inversie เราก็จะพูดว่า vandaag Is het นะคะไม่ใช่ het is นะคะเราต้องพูดว่า is het นะคะ เราก็ต้องพูดว่า vandaag is het donderdag 17 november นะคะ เราเรียงให้ดีนะคะแต่เราจะไม่พูดว่า vandaag het is นะคะไม่ถูกนะคะเราจะต้องพูดว่า vandaag is het ถ้าขึ้นคำว่า vandaag ก่อนเราจำให้แม่นตรงนั้นนะคะเพราะว่าคำว่า vandaag morgen volgende เราจะใช้บ่อยนะคะ ประโยคสุดท้ายที่10นะคะ เหมือนกับเราขึ้นคำว่าเวลานะคะ เหมือนคำว่า ขึ้นด้วยเวลาไม่ว่าจะเป็น om 6 uur om 7 uur om 8 uur หรือว่าอะไรก็ตามนั่นก็คือ extra informatie นะคะ เราก็จะต้องเป็นสร้างเป็นประโยคผกผันนะคะถ้าดิฉันพูดว่า om 7 uur breng ik แต่เราไม่จะพูดว่า om 7 uur ik breng นะคะไม่นะคะเราจะพูดว่า om 7 uur breng ik mijn dochter naar school นะคะก็คือหมายความว่า ตอน 7 โมงเช้า ฉันไปส่งลูกสาวที่โรงเรียนนะคะนั่นคือประโยคผกผันนะคะแล้วก็ในภาษาดัตช์เขาก็จะพูดว่า Zinnen met inversie นะคะไม่ยากเลยนะคะดิฉันมั่นใจมากเลยในภาษาดัตช์นะคะ ไม่ได้ยากเหมือนที่ เราเคยรู้สึก ก่อนที่เราไม่ได้มาสนใจดิฉันว่าถ้ามีวินัยแล้วฝึกภาษาดัตช์ก็ไม่ได้ยากนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวดิฉันจะเขียนภาษาดัตช์ว่าในภาษาดัตช์เขาเขียนว่ายังไงในการสร้างประโยค inversie นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะดิฉันก็ไม่เมามอยเยอะแล้วก็ต้องจบ คลิปนี้นะแค่นี้นะคะแล้วก็เจอกันคลิปใหม่นะคะสวัสดีค่ะ